พบกับ พระเอกบุญส่งโพสี วันนี้มาในชุดย้อนยุคครับ รับใช้บรรดาแฟนๆท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน รับบทบาทเป็นองค์จอมกษัตริย์กฤษดา คู่แข่งครับ ของนพรัตน์ไม้หอมครับนี่คือ บุญส่งโพสี
พระผู้เป็น จอมคน ประชาชน ชื่นชม ไม่คิดจะลา อาณานิคม พระไทยน้อมสืบเนือง บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สมเป็น ประมุข ครองเมือง ด้วยบัดนี้ข้าพเจ้า องค์พระมหากษัตริย์กฤษดา สิ่งที่หวั่นวิตกอยู่อย่างหนึ่ง จักรพรรดิพนมไพร ซึ่งบัดนี้ข้าพเจ้าได้ให้มนทิรานั้น รับหน้าที่จะทำเยี่ยงไรก็ได้ ให้ไปฆ่าจักรพรรดิ โดยที่ข้าพเจ้านั้นมีคำสั่งไว้ถ้าทำไม่ได้ก็อย่ากลับมาเหยียบแผ่นดินของข้าพเจ้า แต่เมื่อคืนนี้ ในยามที่ข้าพเจ้าทรงพระบรรทมอยู่นั้น เกิดทรงนิมิตขึ้นมาว่ามีเทวดารูปงาม มาจากสวงสวรรค์ กำลังจะนำไข่มาถวายข้าพเจ้า3 ฟองด้วยกัน ในฝันนี้คิดอยู่แล้วเหรอ ว่า มันต้องเป็นไข่ทองคำแน่นอนยังไม่ทันจะได้ ตกพระทัยตื่นซะก่อน
ไอ้กฤษดา
หมายความว่าอาจจะมีเทวดามาจริงๆหรือใครก็ได้มาถวายเครื่องราชบรรณาการ
ไอ้กฤษ ไอ้กฤษดา
ฮะ นั่นแน่
ไอ้กฤษ
โอ้ยเรียกไอ้กิจซะด้วยนี่ความฝันเหมือนเมื่อคืนเป๊ะเลย เดี๋ยวออกไปต้อนรับออกไปต้อนรับ โอ้โห
แม่เว้ยแม่เว้ย
เหมือนในฝันเป๊ะเลย
ใส่ชุดสีกาแฟ แหมชงสักเข้มเชียวนะหน้าแก่เชียว
<laughs> สีน้ำตาล
นี่พี่ ใส่ชุดย้อนยุคพี่ต้องทำหน้าย้อนยุคด้วยเนี่ย
หน้าเหี้ย
ผมไม่เคยเห็นใครแต่งย้อนยุคแล้วมันเข้ากับหน้าเหมือนพี่มาก่อนเลย
หน้ากูย้อนยุคอยู่แล้วไง
นี่คู่แข่งนะชาญบินเดี่ยวใช่ไหมเนี่ย
เออ
นี่ใหญ่บินหนืด
ใช่ คุยกับมึงแล้ว
เดี๋ยว ไอ้หนูมานี่นะ ไอ้หนูมานี่สิลูก
เดี๋ยวก่อน พระเทวดารูปงามเหมือนในฝันเป๊ะเลยแล้วเรียกเราว่าอะไรนะ
ไอ้หนูเอ็งวิ่งเล่นอยู่แถวนี้หรือเปล่าลูก
ใช่
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
น้ามีธุระสำคัญ
มีธุระสำคัญที่ถามจริงไม่รู้จักเราเหรอ
ก็ไม่รู้จักนะสิใครจะถามเองเนี่ย เองพอจะรู้จักคนที่ชื่อว่ากฤษดาไหม
เอาละ กฤษดา
ถ้าเกิดว่าเจอกฤษดาบอกเขาให้หน่อย
ว่า
ว่าข้าเนี่ยเอาของขวัญมาให้
นั่นไง นึกแล้วเชียวเมื่อคืนในฝันว่าจะมีคนเอาของขวัญมาให้เอาเครื่องราชบรรณาการมาให้
ไอ้หนูไปตามกฤษดามาสิลูก
เดี๋ยวจะไปตามให้
ขอบใจมาก
<laughs> แหมเหมือนได้ฝันเป๊ะเลยพ่อคุณเลย ส่งเอ่ยเอ่ยส่งเดช <laughs> พอหนุ่มรูปงาม ถามจริงๆเดี๋ยวไม่เคยเห็นกฤษดาเลยเหรอ
ไม่เคยไม่รู้จัก
ให้ตายเถอะวะ
แต่จะเอาของขวัญมาให้
เป็นไปได้ยังไงหน้าเราก็ยังก็ชัยยามิตรชัย
ลิเกโบราณป้องปากพูด ทำอะไรโบราณไปหมด ป้องกับใครป้องกับใครอ่ะ
หน้า เอาลิเกก็ต้องป้อง
เอาตึกมาป้องเถอะ
อะไรแหมเจ้าดิจริงๆเลยเชียวเอาละจะแนะนำให้เจ้าได้รู้จัก ว่าบุคคลที่เจ้ากำลังยืนเจรจานั้นเป็นใคร ข้านี่แหละในนามขององค์พระมหากษัตริย์กฤษดา
ตัวจริง รับของ
อะไรวะ
มึงตายไอ้กฤษณะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ทหาร
ไอ้กฤษณะ
ช่วยด้วย
นี่แหละไอ้ขุนที่กูบอก
เฮ้ยเดี๋ยว กูไปทำอะไรมึง
ไอ้กฤษณะ
มึงอะไอ้ขุนเดียว
ให้เราไป ให้เราไป ให้เรารับ
เนี่ย
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
ไอ้ขุนที่กูเล่าให้มึงฟังเนี่ยญาติมึง
รับรับรับไป
เฮ้ยไปพร้อมไม่ต้องกลัวพี่กันหม่อมฉันดูแลพวกมึงแล้วเย้ ตัวไปไหน
ไอ้ที่หายกูอยู่นี่
เจ็ด
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
ไอ้
รักขาก่อนรักขา
ขุนพลสุริยาไอ้พวกนี้มันเป็นใคร
ญาติมึงเนี่ยไอ้คนนี้ได้กูเล่า
แม่งวางดาบเลย
มึงแน่
ไอ้ขุนที่กูเล่าให้
วางดาบ
จริงใช่ไหมมึงแน่จริงใช่ไหม
ฟัง
มือเปล่ากับกูไหมมึง
ใจเย็น ฝ่าบาท
มือเปล่ากับกูไหม
ไปท้ามาเถอะมึงไปใจเย็น
พระองค์ใจเย็น
เฮ้ย
อย่าแอบดิวะ
จับมันไปก่อนได้ไอ้
เร็ว
ผมไม่ต้องกลัว
เร็ว
หมอฉันเรียบร้อย
มึงเอาอะไรบ้าง
ดูแลความเรียบร้อย
เร็ว เร็วมาก
เร็วเร็ว
เร็วจริงๆมึงเนี่ย
เร็วมากไอ้ขุนละพง
อะไรของมึงเนี่ย
อะไรอะ
กูตายแล้ว เสียชุดกูหมดเลยนี่มันอะไร
ไม่มีอะไรไปไหว้พระมาไปเสี่ยงดวงมา
เอาแล้วยังไง
อะไรอ่ะ เน่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บ้าที่สุด
เนี่ย ไอ้ขุนที่กูเล่าให้ฟังไอ้ญาติมึงเนี่ย
ไอ้หนุ่มไอ้มันใครเนี่ย
จำผมไม่ได้นะพี่
ใคร
คุณพลสุยาครับ
นี่คุณมาสุริยาเหรอ
เนี่ยสุริยา
ใช่
น้องเขยมึงน้องเขยมึงประทับก่อน
เจอเจ้าก็ดีแล้วแต่เจ้าไม่เกี่ยวยึดถีบหน้า
พงใจเย็น เฮ้ยยับ
ไม่ได้
ไอ้บัตรซบ
พี่จะมีความผิดเดี๋ยวก่อนถีบเรื่องอะไร
เอาหน้ามากระแทกตีนกูดิ
เดี๋ยวก่อน
ชี้นา
นี่
ขี้เกียจ
ตาตะวาด
ไปชี้ใครแล้วมาโทษไม่ต้องร้อง
แม่เมยขี้เกียจยกขา
กำลังจะเข้าใจผิดพระองค์ท่านไม่ได้ใช้มนทิลาไป
เคลียร์เคลียร์
แล้วอะไร
จับฉลากได้
ใจคอโหดร้าย
จับฉลาก
ใช่
ฟังก่อนฟัง
นี่เผอิญน้องข้าจับฉลาก
ถูกต้องพระองค์ไม่ได้ใช้ไปจับทุกคนแต่ว่ามนทิลานะโชคร้ายจับชื่อจักรพรรดิได้
นี่ข้าเข้าใจผิดแล้วเนี่ย
ใช่อะสิ
โอ้โหตาย
ขนาดพระองค์ยังจับด้วยเลย
ช่วยข้าหน่อยสิอย่าให้ข้าตายเลย
มึงไม่ถามไม่ไทยโอ้โหแล้วมัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยพูด ทำไมวู่วามงี้เนี่ย
ดูสิ มึงจะมาถีบหน้าเจ้าไอ้บ้านซบ
ฮะเห็นหน้ากูเป็นอะไรเนี่ย
แค่นี้ก็น่าเฮี้ยอยู่แล้ว เฮ้ย
เดี๋ยวมึง
ที่ตายเลย
ขอไป
แต่งตัวให้พงให้เรียบร้อยก่อน
บ้าเลยไง เดี๋ยวนะ
มึงตายแน่ไอ้ขุน
ขุนพลสุริยา
ใครจะช่วยมึงเนี่ย
รับด้วยเกล้าพี่ค่ะ
เจ้าเป็นทหารของข้า
พี่ช่วยผมหน่อยสิ
จัด
จะช่วยหาอะไรมึงทำขนาดนี้
แต่ผมฉันไม่
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่ช่วยผมหน่อยสิ
ในฐานะที่เจ้าเป็นทหารของข้า
ไปอยู่กัน
พี่ค่ะ
จัดกลีบให้หน่อยสิ
โอ้ลิเกย้อนยุคมาเนี่ย
กลีบมันตกแล้ว
กีบที่กระโปรงหรือกีบที่หน้าดูก่อน
กลีบที่กระโปรงกลีบไม่ต้องแล้วพอ
เกสมัยก่อนก็แต่งอย่างนี้
เจ้านี่มันบังอาจจริงนัก
ขออภัยพี่ครับพ่อ
ก้าผมฉันไม่รู้
ฝ่าบาท
รอให้ข้าได้ ทรงให้มันเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวข้าจะคุยกับเจ้า
แต่งให้มันเรียบร้อย
ไอ้ตั้งใจหน่อยสิวะ เจ้าเดียว
อ่ะมันลื่นอ่ะ
คุณพล
มันลื่นเปล่า
ตั้งใจหน่อยสิ
ตั้งใจ
มันให้เป็นปมก่อน
ข้าไม่นึกเลยว่า
อ่ะ มันลื่นหรือเปล่า
อะไร
ไม่มี
มันไม่มี
ของมึง
อะไรยึด
อะไรล้าง
เนี่ย
อ่ะ
เอาอะไรล้างไว้ก่อนสิ
เอาใหม่สิ
ขอไป
ขออภัยขออภัย
รอก่อน
ขออภัย ไม่มีอะไรยึดอ่ะ
เรื่องนี้นะ ถ้าเจ้าไม่ผิดข้าก็ไม่ว่าอะไร เดี๋ยวกูถีบร่วงเตียงเลย
โอ้ยเสือกมัดตีนตัวเองเข้าไปด้วย
อะไรของมึงเนี่ย
ขออภัยพี่ฝ่าบาท
นี่เจ้าเมืองนี่เขาทัดหูด้วยส้นตีนเหรอเนี่ย
มันลื่นอ่ะ
ไอ้ปากดี
แต่งตัวให้เรียบร้อย
มึงชื่ออะไรเนี่ย
ก้าหม่อมฉันชื่อว่าขุนพระเจ้าค่ะ
ไอ้ขุน
ก้าหม่อมฉันมีตาหามีแววไหม
ในเมื่อ ข้าจะไม่ถือให้มันเรียบร้อยหน่อย
มันจะเอ๊ะ
ในเมื่อเจ้าไม่รู้
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ข้าก็จะ
เอ๊ะเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ๊ย ที่หาย
ไม่รู้อะไรกินอะไรเข้าไปแล้วผมกินหวีไปหมดแล้ว
ไอ้มันเรียบร้อยเลย
เอามืออะ
เดี๋ยวกู
หั
สั่งประหารชีวิตแม่งเลยมึง
วพระองค์เนี่ยหาว่ะหัวหามากเลย
กูไม่ใช่ดูดอกกระโดนเลยจะมาขำกู เอาให้มันดีๆหน่อยสิต่อหน้าทหารกูอายเขาเนี่ย
แต่งให้มันเรียบร้อย
ใครอะ ใครอะ
นี่ไอชุดอัลบั้มวันละนาทีอ่ะ
ใคร
นพรัตน์ไม้หอมไง
ใช่เหรอ
ไอชุดเพลงโอ้นอโอ้นอ
ร้องให้ฟังหน่อย
เพลงนี้เขาดังนะ
ร้องให้ฟังหน่อย
ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
นักร้องตายแล้ว
อ้าว
ตายแล้วเหรอ
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
เขาดังเพลงอะไรนะเพลงนี้
เอ้าโอ้นอ
โอนอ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 นวลเอ้ยเอ้ยเอ้
ไอ้ ปึ้ง
เขาเต้นแบบนี้เหรอ
ย สวัสดีสวัสดีวันนี้โชคดีโชคบอกมาพบแม่สาวรุ่นกระต่อแล้วมันนึกยังไงก็ไม่รู้
ไอ้ยังไม่ชอบเลย เอ้า
อะไรของมึงเนี่ย นี่กูเป็นเจ้านะเนี่ย
ลงเป็นเจ้าสำรวมหน่อยพี่ค่ะ
ไปรับรางวัลจากท่านผู้มีเกียรติก่อน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะ
ก้าหม่อมฉันไม่รู้ความจริง
นี่
ขอให้พระองค์ทรงพิจารณาเดินทางมาจากบ้านนอกด้วยความคิดถึงน้องสาวก้าหม่อมฉันอาจจะโมโหนะพระเจ้าค่ะ
เหรอ
ผมพี่คนเพชรนะครับ
แสดงว่าเขาดูว่าคุณเล่นดีก็ถึงได้รางวัลหัวหน้าไง
รอสักครู่ก่อน นาน นะ
เราทำหัวหน้าไงเขาเห็นว่าลูกน้องมันเล่นดีไว้เอาหัวหน้าไป
น่าชื่นใจเนาะ กูนี่อยากจะพุ่งออกจากโทรศัพท์จังเลยเนี่ย อะไร
วันสุดท้ายวันนี้เขาแจกอยู่แล้ว
อะไร
วันสุดท้ายวันนี้เขาแจกอยู่แล้ว
เต็มทรงเต็มทรงวันสุดท้าย
แจก อะไร อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ เฮ้ยเหมือนเลยอ่ะ พี่แสก
พี่แสกเหรอ
พี่เสก
แต่ไม่ไปพานที แต่ไม่ไปพานทิพย์แน่นอนไอ้อย่าไปนะของวอน โอ้ยเฮีย ที่พหายเขาเพิ่งโดนตัดสินเนี่ย2 ปีกว่าๆเนี่ย
เอาเหรอ
ประกันตัวมาเนี่ย กูก็สงสารพี่เสกจะไปทำยังไงในคุกตาย เอาอะไรอีกเนี่ย อะไร
วันกำลังดังเลย
ช่องวัน
เรื่องวันทองวันทอง
วันทองนี่กูเป็นคุณแผนนะเนี่ย
คุณช้าง
คุณช้าง
คุณช้างหัวแบบนี้คุณช้าง
ไอ้ ครานั้นคุณช้างมองคุณแผนแสนหงุดหงิด
เฮ้
น้อยตูดเป็นหิดหัวเป็นหาวเก่าไม่ไหว ไอ้ที่มา อะไรของมึงเนี่ยเอาไปไหนแล้วล่ะ
พอแล้ว
พอ
เอาแค่นี้พอเพราะว่าเมื่อเช้าเขาไปขึ้น
ท่านเปา ตัดสินคดีเถิด
เปิดศาล
เอาไอ้ไปประหารไป จะบ้าหรือไงไม่ใช่ ปะโทแล้วกันเชียว
ฝ่าบาท
ยังไง
ผมฉันขอลาพักราชการได้ไหมเนี่ย
จะไปไหนจะไปไหน
พระองค์ไม่สำรวมเลยโอ้โหเป็นเจ้าคนนายคนทำไมหลุกหลิกอย่างเงี้ย
ทำไมข้าจะไม่สำรวมก็เพราะเพื่อนของเจ้ามันทำให้ข้าต้องเป็นอย่างนี้
ขอเดชะได้ทรงโปรดก็หม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจด้วยความโมโหและเป็นห่วงน้องสาวไม่ได้เจอหน้ากันต้องนานแล้วนี่น้องสาวยังมีชีวิตอยู่ไหมพระเจ้าค่ะ
เป็นพี่ชายของมนทิลางั้นเหรอ
ขออภัยด้วยที่ล่วงเกิน
คุณพลสุริยาคงอธิบายให้เจ้าฟังแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีการไม่มีงานทำเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรแต่ในยามนี้
งานเหรอ
ข้าใช้มนทิลาเนี่ย
กูไม่มีงานเหมือนกัน
ไปอะไร
จะมาพึ่งแท้ๆ
อุ้ย
หม่อมฉันขอทูลลาพะยะค่ะ
จะลาไปไหน
ก็จะไปตามหามนทิลากับ
ก็บอกที่จะไปไหนจู่ๆก็มาทูลลากูจะไปรู้แล้วมึงจะไปไหน
เจ้าขุน
<laughs> ก็ต้องรู้ที่จะไปไหนจะไปหามนทิลาใช่ไหมเล่า
ใช่พะยะค่ะ
อ้าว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 ว่าอะไรนะ
เขาว่างในช่วงนี้
ก็หม่อมฉันก็เป็นห่วงน้องสาวเหมือนกัน
จะไปตามจะไปกับคุณมนสุริยาไหม
เดี๋ยวจะแยกกันเดินทางเลยพระเจ้าค่ะ
ดี
แล้วพาบาทจะไปไหนนะพี่เจ้าค่ะ
แต่ไปไหนกูอยู่เฝ้าเมืองอะสิเดี๋ยวพวกยกเมืองหนีจะทำยังไงจะบ้าหรือไงเพราะฉะนั้นขอให้เจ้าสองคนเดินทางโดยปลอดภัยและไปตามมนทิลามาให้ได้เข้าใจไหม
ฮะ
พระเจ้าค่ะ
สั่งเสร็จนะ เสด็จพัน ไม่มีอะไรไม่หาไม่หา
เสด็จพันไปขึ้นมะม่วง
ไปไหนแล้วโธ่